ทำบริษัทได้เริ่มต้นมาปีกว่าๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรากับการเปลี่ยนฐานะ
ก็ยากเหมือนกันค่ะ คือยากตรงที่ว่าเราต้องรู้จักกับ production ทั้งหมดด้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจากคนที่เคยอยู่หน้าบ้าน อยู่ข้างหน้า แล้วมีคนแบบคอยดูแลตลอด แต่เราก็จะสอนน้องๆอะค่ะ เราเอาความรู้หรือความประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้ แต่มันก็ยังไม่พอหรอกค่ะ ต้องใช้เวลา เราก็เหมือนจะเริ่มเริ่มใหม่ในเริ่มใหม่ในฐานะของคนผลักดันละกัน
อืมอย่างไรเขาบอกว่าพอเปิดธุรกิจในช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนิวเตรียมใจหรือเผื่อใจหรือมีแผนยังไงบ้าง
คือคือตั้งตั้งถ้าย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วอะตอนก่อนจะคลอดลูกอะก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมันจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะเอ่อเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่งคือการคลอดลูก พอคลอดแล้วแล้วจะทำยังไงในเมื่อเราไม่สามารถจะกลับไปแบบรับงานได้ปกติ เรารู้สึกว่าเราจะเสียดายโอกาสนั้นนะคะเราเลยรู้สึกว่างั้นเราก็เริ่มเลย ถ้าหากว่าเราไม่เริ่ม มันก็ยังมันก็จะจะค้างเออมันก็จะค้างอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ทำได้
แล้วมันเวลามันก็จะผ่านไปเนี่ยเห็นไหมคะ จะผ่านไปอีกปีละอะไรเงี้ย แล้วเราถ้าหากว่าเราได้ทำอ่ะ ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ได้เริ่ม มันรู้สึกว่าเต็มที่กับมันมากกว่า ส่วนเรื่องการลงทุนหรืออะไรเงี้ย ใช่ค่ะ มันมันยาก มันยากมากๆ เราก็ต้องระวังแล้วก็รัดเข็มขัด แต่ว่าเราก็ต้องไม่ไม่ห่วงที่จะด้วยด้วยด้วยการที่เป็นธุรกิจบันเทิงอะค่ะ มันต้องมันต้องทุ่มเท ทุ่มเททั้งเวลาทั้งเรื่องทุนทรัพย์ เพราะว่าเอ่อเราต้องลงทุนกับศิลปิน เราต้องไม่ใช่แค่ production ข้างหน้า แต่เราไปลงทุนว่าเราต้องให้ความรู้เขาต้องต้องพาเขาไปเรียนต้องมี ครูมีอะไรดีๆ ที่เข้ามาสอนเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างสองปีที่ผ่านมามันได้ประสบการณ์ยังไงบ้าง
ได้ประสบการณ์มากใช่ค่ะ
มันสอนเรายังไง
คือประสบการณ์นั้นน่ะ นอกจากที่นิวอ่ะเคยใช้ว่าในฐานะศิลปินเคยมีคนมาสอน ตอนนี้เราต้องเอาประสบการณ์ของเราไปถ่ายทอดหรือสอนให้กับน้องๆได้แล้ว แล้วก็เป็นการคัดสรรคนที่เก่งๆ ให้มาพัฒนาศิลปิน เพราะเรารู้สึกว่าศิลปินไทยจริงๆ ถ้านอกนอกเหนือจากในค่ายนิวอะค่ะ นิวอาจจะยังไม่เคยเห็นคนที่แบบเก่งๆ ตอนนี้นิวก็กำลัง scout อยู่กำลังตามหาแต่ว่าเอ่อสิ่งที่นิวเตรียมไว้อะคือ คือการศึกษาดีๆ ที่เวลามีศิลปินดีๆ เข้ามาแล้วเราจะสอนเขายังไง แล้วเราอยากจะพาเขาไปสู่ระดับประเทศหรือระดับโลกยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนตอนเด็กอะค่ะนิวรู้สึกว่า แค่นิวเป็นเด็กเชียงใหม่ อยากจะมาประกวดร้องเพลงกรุงเทพเรายังว่ายาก เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยากนะคะ ไม่รู้จะมาประกวดยังไง แต่ในยุคนี้ค่ะ โลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเร็วมาก มันมัน worldwide มากๆ ฉะนั้นสิ่งที่นิวทำได้คือการตามหาว่ามี เอ่อมีเวทีที่ไหนที่มันเป็นระดับที่สามารถหาคนเก่งๆของคนไทยไปไปแข่งได้
อืมอันนี้เป็นการลงทุนยังไงเงินเพราะว่าตอนนี้ทุกคนจับตาเรื่องการลงทุนจะไหน
การลงทุนละก็
เออ
ก็ต้องขอบคุณ partner ด้วยค่ะ จริงๆมันเป็นเงินของพวกเรายังยังไม่มีผู้สนับสนุนท่านอื่น
อ่ายังไม่มีนายทุนใหญ่อะไร
ใช่ค่ะมันเป็นจริงๆมันเกิดจากความตั้งใจเล็กๆว่าเออเดี๋ยวทำทำเอ่อ YouTube ประกวดร้องเพลงสักหนึ่งรายการทำซีรีส์สักอ่างบสักล้านหนึ่งมั้งเออ มันบานค่ะ มันบานปลายแต่ไอสิ่งที่บานอ่ะหนูอยากให้มันแบบบานได้และได้ออก
พี่นิวแล้ว
ได้ได้ออกได้ดอกผล
ผล ได้ใช่ได้ได้ผลลัพธ์ ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี แต่การทำ entertainment อะค่ะมันต้องใช้เวลา อย่างนิวจิ๋วอยู่ในวงการประกวดกว่าจะเป็นนักร้องแล้วมาประกวดแล้วได้รางวัลหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันใช้เวลามากในการฝึกฝน แล้วถ้าวันหนึ่งเราจะมาผลักดัน มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
ทีนี้มันเป็นห่วงนะคะว่าบางอย่างอาจจะลงทุนไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เรียกว่าเราลองเสี่ยง ลองทุกอย่างทุกวิถีทางที่มีโอกาสได้เสี่ยง
อ่ะ อย่างสองปีมันพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราเสี่ยงมามันเห็นผลในทิศทางไหนสำหรับนิวที่เรามองหรือว่ามันต้องใช้เวลาอีก
เรียกว่าต้องใช้เวลาอีกค่ะ เพราะว่าเพลงมันก็เพิ่งจะปล่อย ศิลปินก็เพิ่งจะปล่อย อย่างถ้าถ้าถ้าเอาเทียบกับตัวนิวอะ ตอนประกวด The Star เงี้ยกว่านิวจะมีชื่อเสียงอะค่ะ ต้องใช้เวลาเหมือนกัน กว่าอัลบั้มหนึ่งไปถึงอัลบั้มสองใช้เวลาห้าปีอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าอ่ะโอกาสเอ่อจริงๆ ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ได้ช้าขนาดนั้น แต่อยากจะให้ทั้งตัวนิวเองที่เป็นหลังบ้านหรือศิลปิน ค่อยๆละเอียดกับมัน เพราะว่าการเป็นศิลปินที่มีคุณภาพจะต้อง พื้นฐานจะต้องดีก่อน
อืม
พร้อมทั้งเรื่อง เรื่องการเตรียมตัวด้วยแล้วก็ค่ายก็ต้องพร้อมด้วย
อืม ไม่ย้ำอีกทีเรานิวจิ๋วก็ยังอยู่ไม่ได้ปิดตำนาน
ยังอยู่ ยังค่ะ ยังยังเป็นน้องใหม่ได้อยู่นะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้แหละแต่มันยังเป็นมันเป็นสายเลือดมันยัง
เออ
ยังรู้สึกว่า
ไม่มีคนถามเยอะไหมว่าเพราะว่าหลังจากที่เราก็ไปคลอดลูกนู่นนี่นั่นให้เวลามันก็เลยไม่ค่อยเห็นออกงานคู่กัน
ใช่ค่ะ ก็ยังมีคนถามอยู่ค่ะว่ายังมีลูกค้าถามว่า นิวจิ๋วรับงานไหมอะไรเงี้ยค่ะต้องต้องขออนุญาตว่า
ยังรับไหม
ตอนช่วงนี้เป็นการ challenge ตัวเองสำหรับนิวและจิ๋วเอง สามารถจ้างจิ๋วได้ สามารถจ้างนิวได้ สามารถจ้างนิวก่อนแล้วก็จิ๋วตามหรือนิวก่อนแล้วอืมได้
แล้วแล้วแล้วมีโปรเจกต์แบบ reunion กันบ้างไหม
reunion จิ๋วเขาถามว่า วันไหนถ้าเธอไม่ท้องแล้วบอกฉันนะ
ไม่ไม่จิ๋วบอกเธอเหรอ
ใช่ อ่ะก็เขากลัวไงว่าเออโอเคถ้าถามว่า plan เราแบบว่าจะมีศิลเออเราจะมีซิงเกิลด้วยกันแล้ว ทุกอย่างของนิวต้อง stable นะ
แต่ของเราชอบมาดิเวลาถ้ามีอะไรโปรเจกต์ใหญ่ๆปุ๊บเราจะท้องรับทันที
นั่นน่ะสิ
ท้อง
ยังไงดีอะต้องถามคุณผู้ชายคุณผู้ชายอยู่แถวเนี้ยค่ะ
เออเออ เออไปพอคนมาถามมากๆมันรู้สึกไงเขาคิดถึงเราเขายังจำเขาอยากเห็นภาพคู่กันเลย
ดีใจค่ะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตค่ะที่แบบรู้สึกว่า เอ๊ะหรือทุกคนเบื่อเราแล้วอ่ะ มันแบบจากแฟนคลับร้อยคนเหลือห้าสิบเหลือสิบเหลืออะไรเงี้ย มันแบบน้อยลงนะ แล้วแฟนคลับทุกคนอ่ะมันไม่สามารถจะแบบตามศิลปินเดิมๆได้ ก็ต้องมีศิลปินใหม่ๆ แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองใหม่ เราก็ต้องหาหาโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ของเรา รูปแบบใหม่ของเรา หรือว่าการไปปั้นศิลปินใหม่ขึ้นมาแทนที่เราอะไร
อืมมันมีผลมาจากการที่เราออกคนเดียวโดยไม่มีจิ๋วอะกับงาน
จริงๆมีผลนะคะ เพราะว่านิวนิวจิ๋วอยู่ด้วยกันมาเกิน ยี่สิบ ปีค่ะ คือเป็นเพื่อนกันมา เอาจริงๆสามสิบบวกๆเลยอะค่ะ แล้วเราหันไปแล้วเราก็มีเขาคนไหนเหนื่อยคนนั้น support อะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยการ support มันเป็นการกำลังใจ ลองลองดูวันหนึ่งมันก็จะต้องไม่มีกันอยู่แล้ว
อืม
อืมเมื่อไม่รู้แหละ เมื่อแก่หรืออะไรเออมันมันสัจธรรมมันก็ต้องไม่มีอยู่แล้ว
มันเป็นสัจธรรมอะ
ลองลองลองทำให้เราแข็งแรงกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะอยู่หรือจะแยกเราก็ยังเป็นนิวและจิ๋วอยู่
อืมอ่ะสุดท้ายไลฟ์ฝากก้าวใหม่ของผู้บริหาร
ฝากก้าวใหม่ของนิวนะคะกับ บี บี ดี Entertainment นะคะ ผลิตคอนเทนต์แล้วก็ผลิตเพลงนะคะ เอ็ม วี ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ Entertainment แล้วก็ความรู้สึกของนิวและความฝันของนิวค่ะ คือนิวเคยได้รับโอกาสนั้นมาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็ก และนิวเป็นคนไขว่คว้าหาโอกาส แม้แต่ว่าเอ่อที่บ้านอาจจะไม่ได้สนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำสิ่งที่ตั้งใจนะคะครอบครัวได้เห็นทุกคนได้เห็นแล้ววันนี้นิวอยากจะทำให้โอกาสนั้นน่ะสู่น้องๆกับศิลปินใหม่ๆเอ่อทีมงานเพลงใหม่ๆโปรดิวเซอร์ใหม่ๆทุกๆคนเลยค่ะนิวนิวรู้สึกว่านิวสนุกกับการได้เจอกับศิลปินใหม่ๆทุกๆท่านยังไงก็ฝาก บี บี ดี Entertainment ไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตจ้า
อ่า
คือเอ่ออีกนิดนึงอะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อีกอีกเรื่องนึงก็คืออ่าค่าย บี บี ดี อะค่ะ คือตอนตอนเด็กๆอะค่ะไม่นิวอะนิวเป็นนักร้องที่ไม่ได้มีคุณครูสอนร้องเพลงค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าพอเราอะเปิดค่ายมาค่ะ เราเลยอยากจะหาคุณครูที่มา support ก็เลยได้คุณครูค่ะ ครูมาช่วยนะคะ เป็น Bridge ค่ะ Bridge Academy มาช่วยพัฒนาศิลปินในค่ายของนิวค่ะ
ถึงคุณครูอะ
โอเค
ครูอยากพูดอะไรไหมคะ
ค่ะก็จุดเริ่มต้นที่ครูแอร์นะคะ ชื่อครูแอร์นะคะเอ่อหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นหน้าในบ้าน เอ เอฟ เมื่อสัก สิบห้า ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่ได้คุยกับนิวและไปก็ต้องบอกว่าครูแอร์สะดุดกับคำว่าคุณภาพ ทั้งสองคนเขาอยากให้นักร้องที่เขาสร้างขึ้นมาและให้โอกาส มีคุณภาพ มีคุณภาพเสียงที่ดี ซึ่งมันตรงกับเจตนารมณ์ของแควด้วยเช่นกันว่าแควพัฒนาศิลปินแล้วก็พัฒนาเรื่องของเสียงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของช่วง bridge หรือเสียงสูงของของนักร้องที่จำเป็นมากๆเวลาที่ต้องเข้าห้องอัดหรือร้องสด ก็อยากจะให้ทุกคนวันนี้ enjoy คอนเสิร์ตแล้วลองฟังดูนะคะว่าเขาร้องเสียงสูงขึ้นไปอย่างมีคุณภาพแค่ไหนค่ะ
ค่ายเราเต็มเปลี่ยนครับ มีทั้งเดอะสตาร์ทั้ง เอ เอฟ มาร่วมกันด้วยหนึ่ง
ค่ะ คือเรียกว่าพื้นฐานของทุกๆคนดีแล้วอ่ะแต่ถ้าหากว่าได้มีโอกาสในการแบบค้นหาเสียงที่มันถูกที่มันใช่แล้วก็เจอคุณครูที่ดีอะค่ะมันจะพัฒนาได้เร็วมากนิวเลยรู้สึกว่าที่ผ่านมาถ้าหากว่านิวได้มีโอกาสเจอครูหรือว่า เอ่อศาสตร์ในการร้องเพลงที่ดีมันจะไปได้ไกลกว่านี้ซึ่งนิวว่าเด็กๆไม่ว่าจะเป็นค่ายนิวหรือว่าน้องๆที่ที่ได้ดูอยู่ที่มีคนที่ชอบร้องเพลงอะค่ะถ้าหากว่าเขาเจอแล้วอะมันจะไปไกลมากกว่านี้ได้
โอเคครับขอบคุณครับ